ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบสี่ จากที่ราบโมอับ โมเสส ขึ้นไปยังยอดเขาปิสกาบนภูเขาเนโบ ตรงข้ามเมืองเยริโค ที่นั่น องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงแสดงดินแดนทั้งหมดให้เขาเห็น คือจากกิเลอาดจนจดดาน เขตทั้งหมดของนัฟทาลี เขตแดนของเอฟราอิมกับมนัสเส เขตแดนทั้งหมดของยูดาห์ จนจดทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เนเกบ และภูมิภาคทั้งหมด จากหุบเขาเยริโค นครแห่งต้นอินทผลัม จนจดโสอา แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเขาว่า นี่คือดินแดนที่เราสัญญาด้วยคำปฏิญาณไว้กับอับราฮัม อิสอัค และยาโคบ เมื่อเรากล่าวว่า เราจะยกดินแดนนี้ให้แก่วงวานของเจ้า ตอนนี้ เราให้เจ้าเห็นกับตาแล้ว แต่เจ้าจะไม่ได้ข้ามไป และโมเสสผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็สิ้นชีวิตลงที่นั่นในโมอับ ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ พระองค์ทรงฝังเขาไว้ในหุบเขาตรงข้ามเบตเปโอในโมอับ แต่ไม่มีผู้ใดทราบตำแหน่งที่แน่นอนตราบจนทุกวันนี้ โมเสส สิ้นชีวิตเมื่ออายุได้หนึ่งร้อยยี่สิบปี สายตาอย่างดีและเรี่ยวแรงไม่ได้ถดถอย ประชากรอิสราเอลไว้ทุกข์ให้โมเสสเป็นเวลาสามสิบวันในที่ราบโมอับนั้น จนกระทั่งช่วงเวลาแห่งการร้องไห้ไว้ทุกข์จบสิ้นลง โยชูวาบุตรนูนประกอบด้วยพระวิญญาณแห่งสติปัญญา เพราะโมเสสได้วางมือบนเขา ประชากรอิสราเอลจึงเชื่อฟังเขา และทำสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงบัญชาโมเสสไว้ ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีผู้เผยพระวจนะคนใดในอิสราเอลเสมอเหมือนโมเสส ผู้ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรู้จักหน้าต่อหน้า ผู้ได้ทำหมายสำคัญและปาฏิหาริย์ทั้งปวงที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงใช้เขาไปทำในอียิปต์ต่อฟาโรห์ ข้าราชบริพาร และต่อดินแดนทั้งหมดของเขา ไม่เคยมีผู้ใดสำแดงอานุภาพเกรียงไกรหรือทำสิ่งน่าครั่นคร้าม ดังที่โมเสสทำในสายตาของอิสราเอลทั้งปวง
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระคัมภีร์ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบสี่ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากผมก็ได้นะครับ และพระเจ้าต้องการจะพูดกับท่านอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ เก้า ซึ่งเราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องจะเห็นว่าโยชวา ได้รับการยอมรับจากคนอิสราเอล เนื่องจากโมเสสได้สนับสนุนการเป็นผู้นำของเขา โดยการวางมือแต่งตั้งเขา ต่อหน้าประชาชนตามคำสั่งของพระเจ้า ดังนั้นทำให้ คนยอมรับโยชวา เพราะว่าได้เห็นโมเสสผู้ที่เขายอมรับนั้นได้วางมือแต่งตั้งให้โยชวาเป็นผู้นำคนต่อไป งานของโยชวาในการนำคนอิสราเอลเข้าแผ่นดินคานาอันก็จะง่ายขึ้นมาก พี่น้องครับ การทำงานของผู้นำ ระดับล่าง จะง่ายขึ้นมาก ถ้าเขาได้รับการสนับสนุนจากผู้นำในระดับสูง ดังนั้น ศิษยาภิบาลทั้งหลายครับ ถ้าเราอยากที่จะให้ผู้นำที่อยู่ระดับล่างลงไปของเราได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกทั้งคริสตจักร เราจะต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะทำให้เขาได้รับการยอมรับจากสมาชิกของคริสตจักร เพราะว่าแน่นอนว่าสมาชิกคริสตจักรนั้นจะยอมรับ ศิษยาภิบาลอาวุโส หรือศิษยาภิบาลคนแรกของเขาผู้ก่อตั้งโบสถ์ของเขามากกว่าคนที่จะ มาสานต่องานต่อไปนั่นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ดังนั้นยิ่งเป็นเช่นนี้ศิษยาภิบาลอาวุโสหรือผู้นำรุ่นแรกควรจะ ตระหนักและเห็นความสำคัญว่าเราจะต้องสนับสนุนผู้นำรุ่นต่อไป next generation ของเราให้เป็นที่ยอมรับของสมาชิกในคริสตจักรของเรามากขึ้น การสนับสนุนนี้ก็ทำได้หลายวิธี อาจจะเป็นการสนับสนุนในเรื่องฝ่ายวิญญาณ เหมือนกรณีนี้ก็คือ โมเสสได้วางมือแต่งตั้งทำให้คนทั้งหมดเห็นเลยว่าพระเจ้าทรงแต่งตั้งโยชวาผ่านการวางมือของโมเสส หรืออาจจะเป็นการสนับสนุนที่ไม่ใช่เรื่องของฝ่ายวิญญาณ แต่เป็นเรื่องของฝ่ายกายภาพ เราสามารถจะสนับสนุนผู้นำหรือทีมผู้นำของเราในเรื่องของความเป็นอยู่ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของอาชีพ เมื่อผู้นำของเราไม่มีปัญหาในเรื่องพื้นฐานในการดำรงชีวิตแล้ว ผู้นำของเราก็จะจดจ่อในการรับใช้ในคริสตจักรได้โดยไม่มีปัญหา ดังนั้นเขาก็จะมีเวลาทุ่มเทให้กับคริสตจักรมากโดยไม่ต้องเป็นห่วงปากท้องของตนเองและครอบครัว ก็จะทำให้สมาชิกได้เห็นความทุ่มเทของผู้นำและทำให้เขาเป็นที่ยอมรับ และเมื่อเขาเป็นที่ยอมรับของสมาชิก เขาก็จะทำงาน ได้ง่ายขึ้น ยิ่งผู้นำอาวุโส มีของประทานและประสบความสำเร็จในการรับใช้มากเท่าไหร่ ก็ต้องยิ่งสนับสนุนผู้นำรุ่นถัดไปมากยิ่งขึ้นเท่านั้น เพื่อจะลดช่องว่างระหว่างผู้นำอาวุโสกับผู้นำระดับถัดไป หลายองค์กร มีปัญหาหลายคริสตจักรมีปัญหาเนื่องจากผู้นำอาวุโสผู้ก่อตั้งคริสตจักรคนแรกมีของประทานที่ชัดเจน มีคนให้ความเคารพนับถือเยอะเป็นผู้อาวุโส ถึงเวลาที่เขาจะต้องมอบคริสตจักรมอบองค์กรให้กับผู้นำรุ่นต่อไป ปรากฏว่าช่องว่าง ระหว่างผู้นำอาวุโสกับผู้นำที่จะมารับตำแหน่งต่อไปนั้นว่างมากเกิน เนื่องจากว่า ไม่ได้มีการลดช่องว่างลงก่อนที่ผู้นำถัดไปจะรับตำแหน่ง ทำให้คน ไม่ค่อยยอมรับ และทำให้คนมักจะเปรียบเทียบการทำงานของผู้นำคน ใหม่ กับผู้นำคนเก่าเสมอ ก็จะเป็นแรงกดดันทำให้ผู้นำคนใหม่ที่จะมารับช่วงต่อทำงานได้ยากขึ้น เนื่องจากไม่มีการลดช่องว่างของความแตกต่างของของประธานและของชีวิตของผู้นำอาวุโสคนแรกกับผู้นำรุ่นถัดมา การลดช่องว่าง สามารถจะทำได้โดย อาจจะให้ผู้นำอาวุโส ค่อยๆลดบทบาทลง และเพิ่มบทบาทของผู้นำในระดับล่าง ให้มากขึ้น ให้มากขึ้นในระหว่างที่ผู้นำอาวุโสยังรับใช้พระเจ้าอยู่ยังไม่ได้เกษียณยังไม่ได้ออกจากงานรับใช้ ควรจะสนับสนุนผู้นำรุ่นถัดมาทำงานคู่กันไปและค่อยๆปล่อยมือโดยให้ผู้นำระดับล่างทำงานต่างๆแทนผู้นำอาวุโสมากขึ้นค่อยๆปล่อยมือและโดยวิธีนี้สมาชิกก็จะ ยอมรับผู้นำในระดับถัดไปได้ง่ายขึ้น และเมื่อผู้นำอาวุโสไม่อยู่แล้วหรือไม่ได้รับใช้แล้วเนื่องจากอายุที่มากขึ้น ผู้นำถัดไปก็จะสามารถเป็นที่ยอมรับของสมาชิกได้เป็นอย่างดี โมเสสประสบความสำเร็จ ในการสร้างผู้นำรุ่นต่อไปก็คือโยชวา จึงทำให้โยชวาสามารถสานต่อนิมิตของโมเสสพาคนเข้าไปในแผ่นดินคานาอันยึดครองแผ่นดินคานาอันและแบ่งดินแดนให้แก่เผ่าต่างๆได้นี่เป็นความสำเร็จของรุ่นของโมเสส แต่น่าเสียดายที่ในรุ่นของโยชวา โยชวาไม่สามารถจะสร้างคนได้เหมือนโมเสสดังนั้น ในหลังสมัยของ โยชวาอิสราเอลจึงขาดผู้นำ ที่เข้มแข็งที่จะสามารถรวมใจ คนทั้งประเทศได้ทำให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายเกิดขึ้นในสมัยของผู้วินิจฉัยซึ่งเราคงจะได้เรียนรู้กันต่อไปในอนาคต พี่น้องครับ โมเสสประสบความสำเร็จโมเสส สร้างโยชวาให้ดูแล งานของพระเจ้าต่อจากเขาแต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดของโมเสส ไม่ใช่เรื่องที่เขาประสบความสำเร็จอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของชีวิตของเขากับพระเจ้าพี่น้องทราบไหมครับว่าโมเสสนั้นเป็นมนุษย์คนเดียวที่ ไม่มีใครมองเห็นศพว่าอยู่ที่ไหน ที่มองไม่เห็นเนื่องจากว่าผู้ที่ฝังศพของโมเสสนั้นไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่คนอิสราเอลไม่ใช่โยชวาแต่ผู้ที่ฝังศพของโมเสสคือพระเจ้า โมเสสได้รับเกียรติจากพระเจ้ามากเป็นมนุษย์คนเดียวในโลกนี้ซึ่งพระเจ้าได้ฝังศพให้ เพราะอะไรครับ เพราะโมเสสพระคัมภีร์บอกว่าเขาเป็นสหายของพระเจ้า เขาเป็นเพื่อนสนิทของพระเจ้าเขาใกล้ชิดพระเจ้าหน้าต่อหน้า นี่คือคนที่พระเจ้ายกย่อง คนที่พระเจ้าให้เกียรติ คือคนที่มีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้า ไม่ใช่คนที่รับใช้พระเจ้าทำงานต่างๆมากมาย แต่ไม่เคยใช้เวลากับพระเจ้าเลย มาธา และมารีก็เป็นตัวอย่างที่ดีกับเรา มาธารับใช้พระเยซูมากมาย พยายามที่จะปฏิบัติทำอาหารเลี้ยงดูพระเยซูและรวมทั้งคนที่มาร่วมฟังคำสอนนั้นด้วย แต่มารีไม่ได้ทำอะไรเลย นั่งเฉยๆ ฟังสิ่งที่พระเยซูสอน มารีอยากจะใช้เวลากับพระเยซู ขณะที่มาธาปฏิบัติรับใช้ทำทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เกิดขึ้นพระเยซูบอกว่าไงครับ พระเยซูบอกว่ามารีเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ก็มีสองคนนะครับ มารีกับมาธา ถ้าพระเยซูบอกว่ามารีเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ก็แปลว่ามาธาไม่ได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุด และมาธาเลือกอะไรครับ มาธาเลือกรับใช้พระเจ้า เลือกปฏิบัติพระเจ้า แต่มารีเลือกสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรครับ ใช้เวลาใกล้ชิดกับพระเจ้า ท่านพี่น้อง คนที่พระเจ้า ให้เกียรติ คนที่พระเจ้ารัก เหมือนโมเสส คือคนที่ มีชีวิตที่ติดสนิท มีชีวิตที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าเสมอ พี่น้องอย่าให้งานรับใช้เป็นอุปสรรค ทำให้เราไม่ได้ใกล้ชิดพระเจ้า อาเมนไหมครับ ขอให้เป็นแบบโมเสส เป็นสหายของพระเจ้า เป็นผู้ที่พระเจ้ารัก อาเมน ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสอนให้เรารู้ว่าเรา จะต้องสนับสนุนผู้นำรุ่นถัดไป next generation ของทุกคริสตจักรให้ดีที่สุด เพราะว่าในอนาคตผู้ก่อตั้งคริสตจักรหรือผู้นำอาวุโสก็จะต้องจากไปอยู่กับพระเจ้า หรือต้องออกจากการรับใช้เพราะว่าอายุที่เพิ่มมากขึ้น และผู้นำรุ่นหลังจะขึ้นมาสานต่องานของพระเจ้า ก็ขอพระเจ้าโปรดให้เราทุกคนเป็นเหมือนกับโมเสส ซึ่งได้เตรียมผู้นำรุ่นหลังไว้ ได้สร้างสาวกโยชวา จนทำให้โยชวาได้รับการยอมรับจากประชาชนอิสราเอล เพราะโมเสสสนับสนุนเขา ขอพระเจ้าช่วยเหลือให้ผู้นำที่จากอาวุโสทุกท่านได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ และสนับสนุนคนรุ่นใหม่ โดยมอบหมายบทบาท มอบหมายหน้าที่ให้ และค่อยๆให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมารับผิดชอบแทนผู้นำรุ่นเก่า เพื่อที่จะทำให้เขาได้รับการยอมรับจากสมาชิก ขอพระเจ้าช่วยเหลือให้เรามีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้า เป็นที่รักของพระเจ้าเป็นสหายของพระเจ้าเหมือนที่โมเสสเป็นสหายของพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าด้วยการใช้เวลากับพระเจ้าด้วยการใกล้ชิดพระเจ้าด้วยการ อยู่กับพระองค์เสมอ ขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะมีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อหัวข้ออธิษฐานเผื่อประเทศไทยนะครับที่ กำหนดไว้ใน คู่มือการอธิษฐานในวันนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คืออธิษฐานให้เรานะครับ มีความเข้มแข็งในการอธิษฐาน จนกว่าจะได้รับคำตอบ ขอให้ เราเป็นนักรบอธิษฐานเพราะว่าพระสัญญาของพระองค์อยู่ที่ การอธิษฐานของพวกเราทุกๆคน อธิษฐานเผื่อการเตรียมงานสำคัญต่างๆที่เป็นพรต่อประเทศไทยเช่น งานคริสต์มาสอัศจรรย์ งานการจัดเตรียมระบบต่างๆที่มีประสิทธิภาพนะครับการติดตามผลของผู้ที่เชื่อ การทำงานของกปจ.ในจังหวัดต่างๆในการประกาศสร้างสาวกและตั้งคริสตจักรและอธิษฐานขอไฟในการประกาศในชีวิตของผู้เชื่อทุกคนให้มีเพิ่มมากขึ้น ในช่วงแห่งการคริสต์มาสนี้เอเมนไหมครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อประเทศไทยของเราตามหัวข้อในคู่มืออธิษฐานนี้ด้วยกันนะครับข้าแต่พระเจ้าขอให้เราไม่ละเลยในการอธิษฐานไม่อ่อนกำลังลงในการอธิษฐานขอให้เรายังคงอธิษฐานต่อไปแม้ว่าคำตอบจะไม่ได้มาเพราะว่า พระสัญญาของพระเจ้าสัญญาไว้ว่าจงขอและจะได้จงหาและจะพบจงเคาะและจะเปิดให้กับท่านดังนั้นคำตอบจะมาอย่างแน่นอนเมื่อถึงเวลาเราขออธิษฐานเผื่อการจัดเตรียมงานประกาศคริสต์มาสออนไลน์ทั้งประเทศไทยนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ที่จะทุกกปจ.ทุกจังหวัดทุกภาคจะนำพระคุณและความรักของประเทศไทยไปยังคนไทยอย่างมากมายขอให้เราทุกคนมีความกระตือร้นในการประกาศข่าวประเสริฐขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยพระคัมภีร์บอกเรามีสิทธิอำนาจเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเมื่อเราสั่งโรคภัยไข้เจ็บต้องออกไปจากชีวิตของเราอาเมนไหมครับ ให้เราเอามือวางตรงจุดที่เจ็บป่วยหรือพิมพ์นะครับโรคที่เจ็บป่วยลงมาในช่องคอมเมนต์เราจะอธิษฐานด้วยกันตอนนี้ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นเราขอสั่งให้โรคต่างๆเหล่านี้ออกไปจากร่างกายโรคโควิดโรคเส้นโลหิตในสมองแตกโรคเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำคอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับ ไขมันแทรกตับ รูมาติซึม โรคเกาต์ การชาตามมือตามเท้า อัมพฤกษ์ อัมพาต กระเพาะอาหาร ลำไส้กรดไหลย้อน เนื้องอก และมะเร็งทุกจุด โรคซึมเศร้า ทุกอย่างจงออกไปจากร่างกายของคนทุกคนที่เป็นอยู่ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดในประเทศไทยและในโลกนี้ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่ สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ที่พระองค์ทรงพอพระทัยจะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เส สื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์